He love me, put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care.
ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้พบกับช่อง Mark Remap เดี๋ยวเราพามาให้ดู ค่า AF ของรถคันนี้นะครับว่า AF อัตราส่วนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ผมได้ใช้เป็นตัว Supper Connext นะครับจับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดต่อขึ้นหน้า จอนะครับที่มุมซ้ายนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะว่า อัตราส่วนผสมอยู่เท่าไหร่ค่า ต่างๆอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูว่าอุณหภูมิเครื่องอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนแคมมานะครับ ไม่รู้ว่าน้ำมันบางหรือน้ำมันหนานะครับ รถ มีอาการ หัวคันเร่งหายนะครับ ในรอบต่ำนะครับ เราต้องดูอัตราส่วนผสมว่า อัตราส่วนผสมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ค่าต่างๆเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเครื่องอยู่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ตัวไอ้ Supper Connext แล้วก็เป็นตัว ECU นะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันเครื่องของ NK นะครับ ที่เราได้ทำการใส่มานะครับ ว่า อุณหภูมิเครื่องจะสูงหรือจะยังไงนะครับ เราใส่ปั๊มน้ำมันเครื่อง ของ NK มาแล้วนะครับ ไฟเขียวแล้วครับ ไม่รู้ว่าอัตราส่วน ผสมน้ำมันกับอากาศอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราขี่ล่องๆดูนะครับ ของที่เราใส่คันนี้ไปก็จะมี สปริงวาล์วของ NK นะครับ เป็นตัวรับรอบ 1,500 ถึง 1,000 นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งของ NK นะครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่อง ไหลได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีแคมนะครับ แคมตัวนี้ เป็น NK V2 No 4นะครับ ใส่กับลูก จุดๆนะครับ ลูกจุดๆแต่ว่าแคมตัวนี้มันยก ที่ 5.6 มิลนะครับ ใส่กับวาล์วเดิมไม่ได้นะครับ ต้องทำการปรับแต่ง ร่องเล็บวาล์วหรือว่า ทำที่ตัวรีเทนเนอร์นะครับ ผมได้ทำที่ตัวรีเทนเนอร์นะครับ ไม่ได้ทำที่ตัวร่องเล็บวาล์วนะครับ ถ้าทำที่ร่องเล็บวาล์วก็คือการขยับร่องเล็บวาล์วขึ้นไป ในตำแหน่ง ข้างบนนะครับ แต่ผมได้ทำที่ตัวรีเทนเนอร์นะครับ เราได้ทำการเจียแต่งรีเทนเนอร์นะครับ ให้ฐานรีเทนเนอร์ตัวล่างนะครับ ขยับขึ้นไปอีก ประมาณ มิลครึ่งนะครับ ปกติรีเทนเนอร์มันจะมีความหนาทั้งตัวอยู่ที่ ประมาณ6 มิลนะครับ 6.5 มิลนะครับ ผมได้ทำการเจียแต่งนะครับ เหลือแค่ 4 มิลนะครับ เพื่อไม่ให้มันชนไอ้ซีลก้านวาล์วนะครับ จะได้ใส่แคมตัวนี้ได้นะครับ เป็นแคมของสเปค วาล์วเดิมนะครับ แคมยก 5.6 มิลนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ใส่แคมยก เกิน 5.4 5.5 ในวาล์วเดิมก็ให้เช็คด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะใช้งานได้นะครับ แต่ จะไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันชนซีลก้านวาล์วนะครับ ทำให้ซีลก้านวาล์วเราแตกหรือขาดนะครับ ทำให้รถมีควันนะครับ หลายคนหาสาเหตุไม่เจอนะครับ นึกว่าเครื่องหลวมก็ทำการควานใหม่นะครับ ที่เน้นที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นตัวที่ตัวแคมเราของเรายกสูงเกินไปนะครับ แล้วมันไปนั่งตัวซีลก้านวาล์วนะครับทำให้ซีลก้านวาล์วมันขาดนะครับ มันเลยเกิด ควันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราได้ทำการปรับแต่งไปเมื่อวานนะครับ มีปั๊มน้ำมันเครื่อง แล้วก็สปริง แล้วก็ใส่แคม ยก 5.6 นะครับ รถก็มีอาการเพี้ยนจากเดิมไปนิดหน่อยนะครับ เรายังไม่รู้ว่า AF น้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ อาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ด้วยกันกับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการขึ้นภาพต่างๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่มุมบนซ้ายครับ แล้วก็จะไปวิเคราะห์กันนะครับ แล้วก็จะทำการปรับจูนนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะหาทางโล่งๆลอง test ดูนะครับว่า ความเร็วแล้วก็รอบเครื่องแล้วก็ AF ต่างๆอยู่ประมาณไหนยังไงนะครับ จะได้มาปรับจูนที่การ remap ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะลองกด สัก 2-3 เกียร์ดูนะครับ เราลองกดเกียร์3ไปเลยครับ แล้วค่อยเติมนะครับ โอ้คันนี้ป้ายทะเบียนเนี่ยครับ เดี๋ยวบอกเขาก่อนครับ พี่ครับ ไอ้ นี่ไหม ป้ายทะเบียนมันสิหลุดไหมครับ ป้ายทะเบียนนี่ มันสิหลุด ป้ายทะเบียนมันหลุดไหม มันสิหลุดเสีย ไม่บอก <laughs> ครับ อ๋อก็ป้ายทะเบียนเขาจะหลุดนะครับเลยบอกก่อนเดี๋ยวมันหายนะครับเป็นเรื่องยากอีกครับว่าถ้าป้ายหลุดหาย มันจะซวยครับผมเคยหลุดหายครั้งหนึ่งนะครับป้ายทะเบียน ต้องดำเนินการเสียตังค์ที่ขนส่งนะครับ100 กว่าบาทนะครับรอป้ายทะเบียนอีกเป็นเดือนนะครับ ถ้าหลุดหายไปก็ยุ่งยากน่าดูครับ แล้วก็อาจมีคนเก็บได้แล้วก็เอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับเอาไปสวมทะเบียนของเขาได้นะครับ มันเป็นเลขป้ายของเรานะครับเป็นของของเรานะครับไม่ควรหลุดหายนะครับ เราลองกดดูครับเห็นไหมครับรถมีอาการสนิมนะครับ กดเกียร์3ไปครับ ซึมครับ รอบอยู่ 7,000 กว่านะครับ 8,000 นะครับ ก้มนิดหน่อยครับหมอบนิดหน่อยครับ 120ครับนั่งขับไป ยาวไปยาวไปครับยาวไปครับ ขึ้นเนิน120ครับ ดูคันเร่งนะครับยังไม่สุดนะครับในตารางหน้าตารางนะครับคันเร่งยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ เหมือนจิตหยุดรถยิ่งถอยนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับ เราลองก แช่ไปดูนะครับว่า AF อยู่ยังไงประมาณไหนนะครับ รถเรายังติดสูตรไม่ถูกนะครับ ก้มนิดหน่อยครับก้มนิดหน่อยครับ หน้าไม้เกือบ103ครับ หมอบนิดหน่อยครับ เราก็ลองแช่ดูอาการครับ ตรงนี้ วาล์วเดิมนะครับแต่ลูกขอหมกนะครับแต่ว่าวาล์วเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ลองทายกันมานะครับว่าวาล์วเดิมจะ ไล่ถึงลูกไหนนะครับ แต่ว่าใช้แคม ยกที่ 5.6 นะครับคันนี้ เป็นรถหนักครับทรงเดิมนะครับ อาจจะวิ่งเหมือนแคมท่อก็ได้นะครับ โอ้โห คันหน้าค่อนข้างเชงจัดนะครับ เดี๋ยวเส้นนี้เสร็จก็น่าทางก็น่าจะสวยน่าดูนะครับผมว่า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Mark Remap ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือลงคลิปนะครับเพราะว่า งานค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้มันใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับ อาจารย์ก็สั่งงานเยอะนิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้าผมเอาเวลามาทำคลิปก็อาจจะ เรียนไม่ทันหรือไม่มีงานส่งอาจารย์ครับ ก็ประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ